วันนี้นะคะมีสตอนะคะ เยอะเลย จะทำอะไรกินดีเนาะได้สตอมาเยอะเลย แล้วก็มีเพกานะคะ ถ้าไม่ไม่แน่ใจว่าชื่อเพกาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นบ้านแม่ชีเรียกหมากลิ้นฟ้านะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้อยู่ในถุงเยอะเลย จะแปลงเป็นวัตถุดิบอะไรดีเนาะขึ้นถวายพระพรุ่งนี้ หน่อไม้ก็เพิ่งไปสับมา แล้วก็ผลไม้ก็มีเงาะนะคะ มีเงาะมีสับปะรดที่คือต้องเอาใส่ถาดจัดใส่ถาดขึ้นถวายพรุ่งนี้นะคะ วัตถุดิบเหล่านี้นะคะก็คือพระอาจารย์จากวัดอื่นนะคะ ท่านท่านเอามาฝากฝากทางวัดป่าดงแคนของเรานะคะ พระอาจารย์เยาจากวัดป่าโคกแปะนะคะ ท่านไปกิจนิมนต์ที่ไหนไม่รู้แม่ชีก็ไม่ทราบ แต่ว่าขากลับท่านแวะเอามาฝากวัดเราด้วยนะคะ ก็ได้วัตถุดิบมาเยอะเลย แม่ชีก็ต้องแปลงวัตถุดิบเหล่านี้นะคะ เป็นภัตตาหารเช้าพรุ่งนี้ ส่วนในถุงนี้นะคะมีชะอมกับมะนาวคุณยายคุณยายท่านเอามาฝากนะคะคุณยายหญิง มีมะกรูด กล้องไม่ค่อยชัด มีมะมีกระท้อนด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีญาติโยมทางบ้านโยมพี่วรัญชัยกับอาจารย์ประภัยนะคะ ท่านท่านมาท่านมาเยี่ยมแม่ชีแล้วก็มาทำบุญที่วัดนะคะ ท่านก็ได้หอมหอมแห้งกระเทียมมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าแม่ชีเอาไปเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายภาพมาให้ดู แล้วก็มีพวกนมพวกกาแฟโอวัลตินนะคะ ก็นี่ค่ะกระเทียมกระเทียมที่อาจารย์ประภัยท่านเอามาฝาก แล้วก็มีหอมมีกระเทียมนะคะ มีอันนี้ก็เป็นหอมนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ในครัวนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ตากไว้ หน่อหน่อไม้ดองนี่ใครเนาะเอามาฝากแม่ชีก็ไม่ไม่เห็นคนเอามาฝากนะคะ อ่าวันนี้นะคะมีวัตถุดิบอีกอันนึงก็คือฟักทองกับยอดผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี้นะคะแม่ชีไม่ได้เป็นคนเก็บมานะคะ เป็นโยมพี่สาวของพระอาจารย์นะคะ เป็นคนเก็บมาไว้ให้แม่ชี อยู่สระหลังวัด ดอกฟักทองก็อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ ผักบุ้งสวยมากเลย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเมนูอะไรดี ไว้เป็นเพลน แต่ตอนนี้ ตอนเพลนว่าจะตำส้มตำ แล้วก็กับผักบุ้ง อีกเมนูหนึ่งกำลังคิดอยู่ว่าจะผัดผักบุ้งไฟแดงทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่า จะต้มมาม่าใส่ไข่ใส่ผักบุ้งดี ก็ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะแต่ว่าเมนูแรกนี่ก็จะตำ ส้มตำเนี่ยค่ะกับผักบุ้งกับยอดผักบุ้งอ่อนๆสวยๆผักบุ้งที่หลังวัดก็มีเยอะนะคะ นี่ก็หน่อไม้ ได้หน่อไม้มาอีกสามหน่อ ก็จะปอกแล้วก็ต้มเข้าตู้เย็นไว้ ไว้ได้กินหลายวัน ก็จะตุน อาหารไว้ตุนเสบียงอาหารไว้นะคะเผื่อวันไหนที่ไม่มีวัตถุดิบวันไหนที่มีวัตถุดิบเยอะเราก็จะถนอมอาหารไว้ มะละกอ มะละกอก็ลูกเล็กไปหน่อย มะละกอลูกที่ฝานเมื่อสักครู่นี้ก็เท่ากันกับลูกนี้แหละค่ะก็จะได้ประมาณถ้วยหนึ่ง แต่หลวงตาท่านไม่ฉันส้มตำนะคะว่าแสบท้องเพราะว่าท่านทานเผ็ดไม่ได้ ส่วนแม่ชีใหญ่ก็ ไม่ให้กินปลาร้า <laughs> ไม่กินของเค็มหมักดองส้มตำนี้ถ้าถ้าตำต้องตำแบบ แบบ ตำเหมือนตำให้เด็กค่ะแต่แม่ชีก็ชอบทานส้มตำกับผักบุ้ง แม่ชีก็จะทำอีกเมนูหนึ่งให้แม่ชีใหญ่อาจจะลวกผักให้ท่าน ลวกผักผักลวกก็ออกรสหวานๆดี แม่ชีต้มหน่อไม้ไว้แล้วนะคะต่อไปก็จะเอาไปล้าง หน่อไม้ที่แม่ชีไปหามานะคะเป็นหน่อไม้ที่ มีรสชาติที่หวานแล้วก็อ่อนนุ่มไม่แข็งนะคะเมื่อเราต้มแล้วนะคะ ทีนี้แม่ชีก็จะเอาไปแกงนะคะเราก็จะแบ่งไว้แกงในวันไหนที่ มีกับข้าวไม่เยอะเราก็สามารถเอาออกมา ประกอบอาหารได้นะคะ ใบย่านางที่เก็บมาก็ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาฝากนะคะแม่ชีก็ ขออนุโมทนาบุญนะคะไปยังผู้ที่ นำวัตถุดิบนะคะมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะคะทุกท่านเลยนะคะบางทีแม่ชีอาจจะ เอ่ยชื่อไม่หมดนะคะบางทีแม่ชีอาจจะจำไม่ได้ว่าใครใครเอามาบ้างแม่ชีก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ไปยังทุกท่านเลยนะคะที่ นำวัตถุดิบมาถวายทางวัดมาทำบุญกับทางวัดนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารนะคะ ไปเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาอย่าได้มีศัตรูคอยขัดแข้งขัดขานะคะเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำมาหากินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะสิ่งใดที่คิดหวังไว้ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาขอให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ขอให้มีเงินไหลนองทองไหลมานะคะกินไม่ไหวใช้ไม่หมด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะตอนนี้แม่ชีหันหน้าไปทางศาลานะคะในขณะที่อธิษฐานขอพร เพราะว่าบนศาลานั้นก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำซึ่งเป็น พระพุทธรูปที่เป็นไม้สักนะคะสีดำนะคะซึ่งหลายคนเชื่อกันว่า ศักดิ์สิทธิ์อยู่พอสมควรนะคะก็หลายคนที่เคยมาขอพรแล้วก็ สมหวังดังปรารถนาก็ก็มีนะคะแต่ว่า แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะสิ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องประสบพบเจอกับตัวเองถึงจะเชื่อนะคะเพราะว่าบางคนก็อาจจะเชื่อบางคนก็อาจจะไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่ชีต้องไปธุระก่อนนะคะเดี๋ยว ต้องไปทำอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ